วันนี้รายามีเคล็ดลับดีๆนะคะสำหรับ การทำสมาธิเพื่อชีวิตรักที่ดีของคุณนะคะ จากที่พี่ไพ่บอกก็คือมีคำแนะนำว่า ให้คุณนอนหลับตานะ หาที่เงียบๆนอนหลับตาลง เสร็จแล้วก็ให้คุณ จินตนาการว่า คุณอะ ล่องลอยอยู่ในทางช้างเผือกประมาณนั้นเลย <laughs> อยู่ในอวกาศเนาะอยู่ในทางช้างเผือก ให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณเบาแบบไม่มีน้ำหนักเลยนะ แบบลอยเป็นขนนกเป็นปุยนุ่นอย่างนั้นเลย ให้รู้สึกว่าร่างกายนั้นผ่อนคลายนะคะ จิตใจด้วยนะ ไม่ใช่แค่ผ่อน ไม่ใช่แค่ร่างกายนะคะ เสร็จแล้วก็ให้รู้สึกถึงพลัง ที่คุณสามารถที่จะสำรวจไปในจักรวาลอันกว้างไกลได้เลย ให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความกลัวใดๆเกิดขึ้น ให้คุณรู้สึกสงบ ให้คุณรู้สึกผ่อนคลายนะคะ และให้คุณรู้สึกว่าคุณได้สัมผัสกับความรู้สึก สวยงามที่คุณค้นพบ จาก จักรวาลที่คุณล่องลอยอยู่นะ ให้คุณรู้สึกถึง อิสรภาพนะคะ ที่คุณแบบไม่มีอะไรผูกพันใดๆเนาะ เราให้คุณจำความรู้สึกนั้นไว้ ความรู้สึกที่คุณค้นพบ พลังงานที่สวยงามเนาะ แล้วก็เก็บพลังงานนั้นนะคะ นำมาใช้ในชีวิตจริงของคุณ นำมาใช้ในชีวิตรักของคุณนะคะ แล้วก็นำมาเพื่อใช้สำหรับคนที่ยังไม่มีนะคะ เมื่อคุณทำสมาธิแบบนี้ มันก็จะเป็นเคล็ดลับที่จะนำพาความรักที่ดี คนรักที่ดีเข้ามาหาคุณเช่นกันนะคะ อย่าลืมว่าการทำสมาธิสามารถทำได้เพื่อทุกๆจุดประสงค์ หลายๆจุดประสงค์นะคะ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิเพื่อความรักก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นเคล็ดลับหนึ่งเหมือนกัน หวังว่าคุณจะได้รับเคล็ดลับดีๆนำไปใช้ประยุกต์ใช้กับ ชีวิตประจำวันของคุณนะคะ โดยเฉพาะชีวิตรักนะคะ ไว้มาพบกับรายาใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุข มีความรักที่ดี สมหวังในความรัก แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่เพื่อนๆต้องการนะคะ สวัสดีค่ะ